สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เครือข่าย สพก อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมนะคะ ดิฉันนางสาวนฤมล ฉิมนิพพาน เจ้าของศูนย์เครือข่ายค่ะ
จุดแรกนะคะเข้ามาด้านหน้าของศูนย์ ก็จะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่นะคะ ปล่อยไก่พื้นบ้านนะคะ เป็นไก่แจ้และไก่ชน เดินหาอาหารกินอยู่รอบๆนะคะ ตรงนี้คือจุดของโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ค่ะ ประกอบไปด้วยไก่ไข่จำนวน สามร้อย ตัวนะคะ วิธีการเลี้ยงแบบลดต้นทุนเราก็จะผสมแหนแดงกับผักตบชวาสับไปให้เขากินด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ชนกับไก่แจ้ที่เราเลี้ยงอยู่บริเวณรอบบ้านค่ะ ถัดมาด้านในนะคะ ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปสู่ฟาร์มด้านใน ก็จะเป็นซุ้มไผ่นะคะ เศษใบไม้ เศษใบไผ่ เราก็จะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะ ตรงนี้คือบริเวณคอกปุ๋ยหมักนะคะ เราก็จะผสมกับพวกมูลสัตว์ต่างๆที่เราได้จากฟาร์มของเราไม่ว่าจะเป็น ขี้เป็ดหรือขี้ไก่นะคะ ก็จะมี ห่านค่ะ เราจะเลี้ยงปล่อยเขาไว้รอบๆค่ะ เวลามีอะไรผิดปกติเขาก็จะร้องส่งเสียงเราก็จะรู้นะคะ และนี่ก็คือหมูป่าค่ะ หมูป่าเรามีอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวค่ะ ถัดจากคอกหมูป่าก็จะเป็น บ่อน้ำนะคะ ที่เราเลี้ยงปลาค่ะ ในบ่อก็จะมีปลานิล ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาสวายนะคะ ตัวนี้เราก็จะ มีการแปรรูป ปลาตะเพียนกับปลาสวายเนี่ยเราจะนำมาทำเป็นปลาส้มนะคะ ปลาสวายนอกจากทำเป็นปลาส้มแล้วเราก็ยังมาทำเป็นปลาแดดเดียวด้วยค่ะ อันนี้ไข่เป็ดค่ะ เราแปรรูปทำเป็นไข่เค็มนะคะ หน่อไม้ค่ะ นอกจากเราขายสดแล้วเราก็ยังเอามาทำเป็นหน่อไม้ดองนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ อันนี้ก็เป็นปลาสวายแดด ไข่ไก่ที่เราได้จากในฟาร์มนะคะ เราก็จะนำมาทำขนมอย่างเช่นเค้กกล้วยหอม
ที่เราได้รับนะคะจากการที่เราเข้าร่วมเป็นศูนย์เครือข่ายสพก อันดับแรกเลยก็คือการที่ตัวเกษตรกรนะคะได้เพิ่มพูนความรู้ แล้วก็นำความรู้นั้นมาทำให้ศูนย์ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกระบวนการหรือคุณภาพของสินค้าที่ศูนย์ได้ผลิตออกมา เช่นอย่างที่ศูนย์นะคะ เราเลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้เข้าเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วมีการส่งไปอบรม เราก็คือนำความรู้มาพัฒนาในศูนย์ของเราทำยังไงที่เราจะลดต้นทุน อาหารสัตว์ทำยังไงให้คุณภาพของไข่ไก่ ไข่เป็ดของเรามีประสิทธิภาพ และนอกจากนั้นทำยังไงที่จะให้เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าที่อยู่ในศูนย์ของเรา อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่ทำให้ตัวเกษตรกรสามารถพัฒนาศูนย์ให้ประสบความสำเร็จ ท้ายนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสำนักงานปศุสัตว์อำเภอดอนตูม สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครปฐม กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำหรับโครงการดีๆ ที่ให้เกษตรกรได้เข้าร่วมเป็นศูนย์เครือข่ายสพก เป็นการที่ตัวเกษตรกรได้พัฒนาเพิ่มพูนทักษะความรู้ทางด้านงานเกษตร งานปศุสัตว์ นำความรู้เหล่านั้นมาพัฒนาสินค้าให้เกิดคุณภาพ เป็นการต่อยอดให้สินค้า ที่เราทำอยู่นั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนั้นการที่เราเป็นศูนย์การเรียนรู้ เรายังได้แบ่งปัน เผยแพร่ และส่งต่อความรู้ ภูมิปัญญาทางด้านงานเกษตร ทางด้านงานปศุสัตว์ ไม่ได้แค่แบ่งปันให้แก่ตัวเกษตรกรด้วยกัน ยังเป็นการแบ่งปันให้กับประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจในงานทางด้านการเกษตร และงานทางด้านปศุสัตว์ค่ะ ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ